ทุกท่านสวัสดีกับอรุณสวัสดิ์นะฮะ นี่เอ้านาฬิกาปลุกมาซะงั้น นะฮะ สบายๆฮะสำหรับคลิปนี้เนาะช่วงนี้ทำหลักสูตรอยู่ที่กรุงเทพจากทุกคนจ๋าไม่ได้ออกไปไหนนะฮะก็ตั้งหลักแล้วก็ดูทิศทางน้ำท่วมว่าจะขึ้นเหนือลงใต้แต่ติดต่อโรงแรมเอาไว้เหมือนกันนะฮะที่ต่างจังหวัดเช่นนครศรีเนี่ยกำลัง รอว่าจะไปวันไหนเผอิญโทรไปเขาไม่รับสายฮะ ตกลงกันไว้แล้วนะฮะว่าจะไปสัก3 วัน ไปทำประชาสัมพันธ์ให้ไปโปรโมทให้อะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็ที่ทุ่งสงฮะโรงแรมหรูหราตอนแรกคุยซะดิบดีเลยปรากฏตอนหลังก็ ไม่ติดต่อกลับบ้างไม่อ่านไลน์บ้าง แล้วก็ คือจะให้ตั้งแต่แรกนะฮะแต่เราก็ไม่มีเวลาไป เพราะว่ามัวแต่ไปทางสายเหนือประมาณนี้ทุกคนแต่ปรากฏว่าพอ อยู่ๆก็พอเราจะ กำหนดวันเดินทางก็มาขอดูช่องอีก มาขอแบบแอบขอหลอกขอดูช่องปรากฏดูเสร็จก็เงียบๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ส่งคลิปตัวอย่างดีๆไปฮะทั้งช่องไม่ดีจริงครูไม่ไปเหยียบแล้วก็ช่อง AroyDpaimod ช่องนี้ไปให้ดู เราก็ต้องส่งคลิปดีๆพร้อมกับอวดภาพโฆษณาว่ามีโฆษณาเข้าเป็นร้อยๆตัวก็ส่งไปให้ดูก็เงียบอีกอะไรเงี้ย คือบางทีความรับผิดชอบพวกนี้เรา ไม่อยากให้คนไทยหายไปอะฮะติดต่อกันก็ต้อง ไม่ใช่อ่านแล้วเฉยดูแล้วเฉยอย่างเงี้ยมันไม่มีความรับผิดชอบจนเกินไปอะฮะเพราะว่าคุณเป็นถึงระดับนะฮะ ผู้บริหารผู้จัดการหรือว่าหัวหน้างาน หรือบางทีเราก็ไม่ได้ดีลกับ เจ้าของผู้จัดการโดยตรงก็จะเป็นแค่ระดับพนักงานเขาก็จะไม่ค่อยให้ความร่วมมือก็มีอะไรประมาณนี้เยอะสนุกค่ะทุกคน ถ่ายคลิปสนุกท่านถึงบอกว่าไม่ดีจริงเราไม่ได้ไปเหยียบแน่นอนถ้าเกิดว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของการประชาสัมพันธ์การบอกต่อโรงแรมมีอีกเยอะที่ดีๆอย่างที่พัทลุงก็มีอยู่เจ้าหนึ่งนะฮะเงียบอีกฮะ นะเงียบ ตอนแรกไม่ได้อะไรขออะไรเลยพอขอดูคลิปเขาก็คงแนวแบบเห็นคลิปเราไปแต่โรงแรมหรูๆอะไรประมาณนี้มากกว่า หรือไม่ก็เขาก็ไม่พร้อมหรือไม่ก็ คิดเยอะ ใช่ไหม มันก็เราก็ ถ้าเป็นเจอแบบเนี้ยเราก็จะเฉยๆฮะ นะฮะมีโรงแรมรออยู่ที่ภาคเหนือหลายโรงแรมเราก็ยังไม่มีเวลาไปให้อยากจะลงใต้บ้างอะไรประมาณนี้ นี่เส้นทางสวยเนาะภูเขาเลากาดูสิทุกคนต้นไม้สวย บางโรงแรมเขาก็จะถามว่ามีค่าใช้จ่ายไหม เขาจะกลัวเสียค่าใช้จ่ายฮะ เราก็บอกว่าฟรีจ้ะถ่ายให้ฟรี โปรโมทให้ฟรีจ้ะ นะฮะไม่ได้คิดตังค์ได้กับได้อย่างเดียวเลย ประมาณนี้แต่ขนาดบอกว่าฟรีนะเขายังลังเลเลย เขายังแบบ เงียบอะไรประมาณนี้ลูกสว่าทุกคนลูกละมุดฮะเขาก็เงียบฮะ ประมาณนี้ นี่ว่าจะไป แถว ตาคลี ก็โรงแรม มะม่วงป่าน่ารักมากเดี๋ยวต้องจัดคิวให้ละฮะแล้วก็ที่ ท่าวุ้งค่ะโรงแรมอยู่ท่าหนึ่งจังหวัดลพบุรีน่ารักมากแต่อยู่อำเภอท่าวุ้งเป็นอำเภอบ้านเกิดของครูลพบุรีรัตน์ เราควรจะไปหาโรงแรมดีๆแบบนี้เขาต้องการเรา นะฮะอย่างน้อยๆเราก็ได้ไปบอกต่อสิ่งดีๆว่าโรงแรมเขาดีจริงก็ถึงได้ ให้โอกาส ให้เราได้ไปไปอีหมาเดี๋ยวเธอตีหัวให้พอดีถ่ายไป พูดไปหาทุกคนบางทีหมามันก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะ มันจะมางับขาฮะทุกคนครับ อย่างที่เชียงใหม่มีอยู่โรงแรมนั้นเขาก็อยากให้ไปอ่ะอยู่แถวแถว อะไรนะป่าแดดนะฮะ เราไม่มีเวลาไปให้เขามัวแต่ไปที่อื่นก่อน นึกว่าเขาเป็นของตายไปเมื่อไหร่ก็ได้ว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยไปอะไรเงี้ยนะครับปรากฏน้ำท่วมปรากฏว่าช่วงจังหวะก่อนน้ำท่วมเขาก็บอกว่าเอ้าช่วงนี้มาไม่ได้แล้วนะเพราะเป็นช่วงตุลาคมพฤศจิกาธันวาเป็นช่วง high season เขาจะต้อง เหมือนกับเก็บห้องเอาไว้ให้กับนักท่องเที่ยวเขาอยากให้เราไปช่วง low season มากกว่าอะไรประมาณนี้เขามีแบบหลากหลายครับทุกคนไม่โกรธกันนะฮะ เราก็ไม่ได้ว่างไปให้เขาทุกที่ตลอดเวลาก็ต้องดูว่าที่ไหนเส้นทางไหนด้วย บางโรงแรมนะติดต่อง่ายมากไม่คาดคิดว่าจะได้ไปแบบโรงแรมหรูหราหมาเห่ามาก นะฮะ ไม่คาดคิดแต่กลับได้ง่ายดาย บางโรงแรมเล็กๆเขาบอกว่าโรงแรมเขาเล็กๆไม่มีอาหารเช้าไม่มีเป็นโรงแรมธรรมดาธรรมดากระจอกกระจอกจะมาเหรอเราก็บอกยินดีไม่ได้รังเกียจอะไรแต่ต้องถามเมียถามผัวก่อนว่ายุ่งยากวุ่นวายกว่าโรงแรมใหญ่ๆอีก คิดเยอะฮะ ของแบบนี้ถึงบอกไงเราก็ต้องทำหน้าที่ ติดต่ออันนี้สวยเนาะอันนี้ใบไม้สวยมากต้นอะไรทุกคนดูสิ ใบสวยใบจามจุรีใบแบบเป็นใบที่แบบเป็นใบฝอยเหมือนใบเฟิร์นนะฮะทุกคน มีบางโรงแรมบางที่ใช่ไหมเขาขอแอบดูช่องไงฮะอย่างที่บอกช่องเราเป็นช่องเล็กๆครับทุกคน เรายังไม่ถึงหมื่นแสนคนอ่ะเขาอยากได้เยอะๆเขาก็จะไม่ให้ไปรีวิวถ่ายให้เขาถึงแม้จะถ่ายให้ฟรีเขาก็ไม่เอาฮะ เพราะนอกจากเขาจะกลัวเสียตังค่าจ้างแล้วเราบอกเราไม่เอาแต่เขาดูยอดวิวด้วยฉันถึงบอกว่าโรงแรมที่ดีๆยิ่งใหญ่จริงๆน่ารักจริงๆอ่ะเราควรจะสนับสนุนอยู่ในช่องนี้หมดแล้วทุกคนแต่บางที่เราไปเราก็ผิดหวังเหมือนกันนะหมายถึงว่าร้านอาหารอย่างไปแกงใต้อยู่แถวๆปทุมฮะ แถวคลองอะไรสักอย่างคลองหลวง เมียให้ไปนั่งแล้วจะถ่ายแล้วก็แบบ จะมาขอเซาซีขอดูช่องกระทันหันไง ว่าผัวอยากดูเราก็กินข้าวคาปากอยู่ก็มาเราก็แบบแหมทำไมเกินไปเนาะ ฉันกำลังถ่ายกำลังกินอยู่ นะฮะเพราะมันต้องเข้าไปกระทันหันนะฮะทุกคน ตกลงแล้วโอเคก็บังเอิญมามีปัญหาเรื่องผัวอีกอะไรประมาณนี้ฮะไม่น่ารักค่ะบางทีเราก็อันนี้ฮะจะลบคลิปออกหรืออย่างที่แถวบรรทัดทองมีอยู่ร้านนึงเป็นร้านยำอะฮะ เดี๋ยวจะลบคลิปออกเหมือนกันเพราะว่าอารมณ์แบบ เราบอกขอไป2วันได้ไหมวันนี้ก่อนวันหนึ่งสองเมนู จะไปถ่ายให้อีกวันหนึ่งก็จะไปถ่ายอีกสองเมนูอะไรประมาณเนี้ยฮะปรากฏพอเราถ่ายวันแรก เสร็จใช่ไหมวันที่สองเริ่มพอเราบอกว่าติดธุระวันนี้ไปไม่ได้แล้ว ไปอีกวันหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยจะได้ พอใช่ไหมฮะเขาก็จะมาเล่นแง่ว่าไม่ได้ค่ะพรุ่งนี้ไม่ได้เขาเห็นว่าถ่ายไปให้แล้วไง จะมาถ่ายพรุ่งนี้หรือวันนี้วันไหน วันนี้นัดสองเวลาก็จะต้องให้เราไปให้ได้ประมาณเนี้ยฮะ ก็เลยไม่น่ารักค่ะ พรุ่งนี้ทำไมจะไม่ได้ถูกไหม เออ แล้วก็ส่งตัวอย่างงานที่ถ่ายไปก็ไม่อ่านเดี๋ยวจะบล็อกจะลบคลิปออกค่ะ แบบเนี้ยไม่น่ารักจริงค่ะทุกคน นะฮะ นี่ฮะถึงวัดแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกัน ร้านดีๆหายากโรงแรมดีๆก็หายากค่ะแต่อยู่ในช่องนี้แล้วแต่บางที่เราก็ต้องลบออกนะฮะบางที่ยังไม่ได้ลบค่ะ เดี๋ยวจะลบค่ะ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน